สวัสดีค่ะทุกคนหลายคนนะคะ inbox มา อยากให้ทำคลิปแบ่งปันวิธีการปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปแบบง่ายๆให้กับทุกๆคนดูนะคะ แล้วก็ลองเอาไปทำตามเนาะส่วนคลิปเต็มนะคะ เดี๋ยวรอว่างจริงๆนะคะ ก็จะทำ YouTube ให้สำหรับใครที่อยากจะปลูกนะคะ อันดับแรกต้องมีฟองน้ำก่อนนะทุกคน นี่คือฟองน้ำที่เขาตัดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปหาซื้อใน Lazada แล้วก็ Shopee นะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์นะคะครีมคีบ2อย่างนี้นะ แล้วก็ต้องมีถาดนะคะทุกคน ถาดแบบนี้นะคะ ไปหาซื้อนะคะใน Lazada Shopee ร้าน 20 บาทได้เลย ซื้อมาใบละ 30 บาทค่ะทุกคน ส่วนฟองน้ำนี่ก็ซื้อเป็นแพ็คนะ รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดก็คือ 10 อันประมาณ 46 หรือ 86 นี่แหละนะคะ ลองไปหาดูใน Shopee Lazada นะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปนวดฟองน้ำกันนะคะ ต่อไปเราจะมานวดฟองน้ำนะคะทุกคน ก็คือเอาฟองน้ำใส่ไปในถาดแล้วเอาน้ำใส่ลงไปค่ะ ใส่น้ำลงไปให้เต็มเลยนะคะ ใส่น้ำลงไปให้เต็มถาดเสร็จแล้วเอามือกดนวดฟองน้ำค่ะ นวดไปเรื่อยๆนะจ๊ะ หน้าที่ของเราคือเอามือนวดฟองน้ำเพื่อให้น้ำมันเข้าไปในฟองน้ำนะคะ ให้ฟองน้ำเนี่ยอิ่มน้ำนะคะ นวดไป ถ้าน้ำน้อยก็ใส่เข้าไปอีกค่ะทุกคน นวดไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าฟองน้ำมันอิ่มน้ำอ่ะ มันจะเป็นสี ออกขาวขุ่นๆ หลังจากมันอิ่มน้ำแล้วเราก็ตบนะคะทุกคน ตบไล่ฟองน้ำ ให้น้ำมันอยู่ในฟองน้ำจนอิ่มเลยค่ะทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้ เรียบร้อยแล้วเราก็จะให้น้ำมันอยู่พอดีกับขอบถาดนะคะ ไม่ใช่ขอบถาด ให้น้ำมันอยู่พอดีกับขอบฟองน้ำ อย่าให้มันเกินขึ้นมานะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยเดี๋ยวไปปลูกเลยค่ะ ทุกคนต่อไปเรามาดูผักนะคะที่เราปลูกไว้นะคะ อยู่ในห้องดำมา2คืน2วัน 2คืนกับ3วันนะทุกคน โอ้ออกเยอะมากเลยค่ะ นี่ก็ ต้นยาวแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปทำขั้นตอนต่อไปในการลง ลัง เอาไปลงนะคะ ทุกคน ลงฟองน้ำกันนะจ๊ะ นี่เลย เดี๋ยวเราจะเอาน้องๆนะคะ มาลงฟองน้ำค่ะ ติดตามกันเลยจ้า ขั้นตอนต่อไปคือการเอาต้นกล้ามาลงในฟองน้ำนะคะ ทุกคน อุปกรณ์2อย่างอย่างนี้นะคะ อันนี้เอาไว้ เขี่ยฟองน้ำ อันนี้เอาไว้คีบต้นกล้านะคะ เราจะเอาต้นฟินเล่ลงก่อนนะคะ ต้นกล้าก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอามาใส่ตามช่องของโฟมนะคะ ให้รากเขาไปลงข้างล่างเลย เราเอารากปักลงไปข้างล่างเลยนะคะทุกคน แล้วก็เอาลำต้นปักลงไปด้วยนะคะ เขาจะยาวประมาณแบบนี้ เห็นไหม นี่คือต้นกล้า นะคะ แล้วก็เอาลงไปเลย พอเราเอาต้นกล้าลงในฟองน้ำแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไปตากแดดนะคะ ตากแดดในที่รำไรนะ ถ้าใครมีสแลมนะคะ ก็เอาวางทิ้งไว้ในสแลมแบบนั้นเลยทั้งวัน แต่ถ้าไม่มีก็คือเอาไปตากแดดช่วง 10 โมงถึงประมาณสักบ่าย 4นะคะ ตากแบบนี้ประมาณ 5 วันค่ะทุกคน จนกว่ารากนะคะ จะลงไปข้างล่างทั้งหมดนะคะ แล้วก็ต้นกล้าแตกใบ หลังจากนั้นเราก็จะเปลี่ยนน้ำนะคะเอาน้ำเปล่าเนี่ยเททิ้งทั้งหมดเลย แล้วเอาน้ำปุ๋ย AB ใส่ลงไปค่ะ ก็ใช้อัตราส่วน ใช้อัตราส่วน 3-5 ซีซีต่อน้ำ 1 ลิตรนะคะ แล้วก็เอาน้องเพาะไว้นะแบบนั้นเลย ใช้เวลาอีกประมาณ สัก 5-7 วันนะคะ รวมทั้งหมดนะ นับจากวันที่เราเอาน้องลงโฟมนะคะ ตั้งแต่เพาะนะ แล้วก็ลงรังโฟม ไม่ใช่โฟม ตั้งแต่เพาะแล้วก็เอาลงในฟองน้ำประมาณ 12-15 วันนะคะ จะนับวันก็ได้นะ หรือว่าดูน้องก็ได้นะคะ ส่วนใหญ่พี่อ้อยจะดูอะว่ารากของเขาลงข้างล่างหรือยัง ถ้ารากของเขาลงข้างล่างปุ๊บก็คือใส่ปุ๋ยเลย แล้วก็ถ้าต้นใหญ่มากพอนะคะ ก็ดูสภาพต้นกล้าเอานะคะถ้ามันใหญ่ละมันโตละนะคะ รากลงข้างล่าง ถ้าเราเอาไปใส่ในลังโฟม มันจะรากอย่างถึงเราก็ลงได้เลยนะคะ ขั้นตอนง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะ หลังจากที่เราเอาน้องผักนะคะ มาใส่ในฟองน้ำแบบนี้นะทุกคน ก็เอามาผึ่งค่ะ ใต้ ร่มนะคะ ก็ถ้าใครมีสแลมนะคะ เอามาเก็บไว้แบบนี้เลย เอาไว้ในพื้นสแลมนะคะ ให้อยู่ที่แสงแดดรำไรนะคะ ประมาณ 5 วัน พอครบ 5 วันนะคะ น้องจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน พอครบ 5 วันแล้วเขาจะแตกใบแบบนี้นะคะ เราจะต้องเปลี่ยนน้ำนะคะ เทน้ำข้างในเนี่ยทิ้งนะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นน้ำปุ๋ยนะคะ อันนี้คือน้องอายุได้ 5 วันนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นน้ำปุ๋ยแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นแตงกวานะคะ สวยมากเลย นี่อายุได้ 5 วันนะคะ หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยไปแล้วนะคะ แล้วก็ รวมๆแล้วประมาณสักเกือบ10วันนะ น้องเขาก็จะต้นโตประมาณนี้นะคะ แล้วก็ให้เราสังเกตรากนะทุกคน ถ้ารากยาวแบบนี้นะคะ เราก็ไปลงลังโฟมได้เลยนะคะ อันนี้น้องคะน้าเห็ดหอมนะคะ ก็อีก2วันเดี๋ยวเราเอาลงลังโฟมค่ะ